พระอัครสังฆราชพอล ชาง อิน-นัม เอกอัครสมณทูตนครรัฐวาติกันประจำประเทศไทย กัมพูชา และพระสมณทูตประจำประเทศพม่า และลาว พร้อมกับมองซินยอร์ เจอร์มาโน เปเนโมเต้ ที่ปรึกษาสถานเอกอัครสมณทูตรัฐวาติกันประจำประเทศไทย ได้รับเชิญให้มาเยือนสังฆมณฑลเชียงใหม่ ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสิบสาม เย็นวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที ถึงสนามบินเชียงใหม่ และได้เดินทางมาเยี่ยมศูนย์มิสซังโรมันคาทอลิกสังฆมณฑลเชียงใหม่ ซึ่งในวันนี้ได้มีงานชุมนุมครูคำสอน จึงเป็นความชื่นชมยินดีของเหล่าครูคำสอนและผู้นำสวดประจำหมู่บ้านจำนวนกว่า สองร้อยสี่สิบ คนที่มีโอกาสร่วมต้อนรับพระสมณทูต วันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที มีพิธีต้อนรับพระสมณทูต ณ อาสนวิหารพระหฤทัย จากนั้นเวลา สิบนาฬิกา เริ่มพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ โอกาสปิดปีแห่งความเชื่อ และพิธีบวชสังฆานุกร คณะเบธาราม ห้าองค์ โดยพระสังฆราชฟรังซิเซเวียวีระอาภรณ์รัตน์เป็นประธาน มีบรรดาพระสงฆ์ทั้งในสังฆมณฑลเชียงใหม่ และต่างสังฆมณฑลมาร่วมแสดงความชื่นชมยินดีเป็นจำนวนมาก พิธีเริ่มด้วยขบวนแห่ที่สง่างาม กอบด้วยบรรดาพระสงฆ์ พระสังฆราช ตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งแปดชนเผ่า เผ่าละยี่สิบคน ถือตะเกียงและธงสัญลักษณ์ปีแห่งความเชื่อ ร่วมกันร้องเพลง ข้าพเจ้าเชื่อ แห่เข้าภายในอาสนวิหาร และหลังจากนั้นจึงเป็นพิธีบวชสังฆานุกรห้าองค์ ได้แก่ สังฆานุกรเปโตรนนทพันธ์มาเยอะ สัตบุรุษวัดพระวิสุทธิวงศ์ บ้านป่าเกี๊ยะ เขตวัดพระวิสุทธิวงศ์แม่สาย จังหวัดเชียงราย สังฆานุกรมาตินเดอตู ทินากรดำรงอุสาสิน สัตบุรุษวัดอัครเทวดาราฟาเอล บ้านขุนแปะ เขตวัดแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์แม่ปอน จังหวัดเชียงใหม่ สังฆานุกรโดมินิกอาทิตย์เกษตรสุขใจ สัตบุรุษวัดนักบุญเปาโลห้วยตอง จังหวัดเชียงใหม่ สังฆานุกรอันเบิร์ตสะอาดประธานสันติพงศ์สัตบุรุษวัดนักบุญมัทธิว บ้านป่าบงเปียง เขตวัดนักบุญปาตริกป่าตึง จังหวัดเชียงใหม่ และสังฆานุกรเดวิดพิทักษ์บีทู สัตบุรุษวัดพระวิสุทธิวงศ์ห้วยบง จังหวัดเชียงใหม่ หลังพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ
Reverend brothers and sisters,
พระสมณทูตให้โอวาทแก่บรรดาพระ
dear brothers and sisters in Christ,
สงฆ์ นักบวช และฆราวาสที่มาร่วมงานกว่า สองพันคน
สวัสดีครับ 안녕하세요. Good morning. It is a great joy for me to join you in this Holy Mass, in this beautiful celebration and very meaningful. And this is my first pastoral visit to the Diocese of Chiang Mai. I express my profound gratitude to your Bishop, His Excellency Francis Xavier Vira, and all the priests, all the religious men and women, all the faithful of Chiang Mai Diocese, for your kind invitation and also for your warm welcome. And today, the Diocese of Chiang Mai is officially closing the celebration of the Year of Faith. At the beginning of the Holy Eucharist, we had very meaningful procession with our candlelights in our hand. These candles mean the light of faith brought to us.